ปมเลิกดาราหนุ่มรักครั้งแรกสุดเจ็บ เปิดหนาวใจ เทย่าโรเจอร์ส โดนนอกใจมา 10 ครั้ง กว่าจะมาเจอรักแท้เกือบหนีบวช เทย่ามิก้าควงคู่เผยเรื่องราวความรักชีวิตคู่ ไม่เคยมีปัญหานอกจอ ไม่มีเรื่องทะเลาะ เผยครั้งแรกปมเลิก ดาราหนุ่มรักแรกสุดเจ็บ เทย่าโรเจอร์ส ควงสามี นักฟุตบอลทีมชาติชื่อดัง มิก้าชูนวลศรีเปิดใจเรื่องราวความรักในรายการ Club Friday Show ภาพลักษณ์สวยหล่อเป็นดารา เป็นนักฟุตบอลสุดฮอต คนมองน่าจะมีเพศตรงข้าม รุมล้อมให้หวั่นไหวแต่ตรงข้าม เทย่ามิก้าซื่อสัตย์ให้เกียรติกับคู่ชีวิตมาก มิก้าซื่อสัตย์แล้วยังเคารพให้เกียรติภรรยา รักระยะไกลจึงไม่ใช่ปัญหาของทั้งคู่ ยึดหลักครองรักต้องเข้าใจกัน มีอะไรต้องบอกกันตรงๆทำให้ทั้งคู่รักราบรื่น ไม่มีเรื่องนอกใจหรือทะเลาะกันเลย จากเพื่อนเลื่อนมาเป็นคู่ชีวิตที่น่ารักอบอุ่นมากๆ โดยเทย่าย้อนความรักตัวเอง อกหักโดนเทบ่อย รักครั้งแรกตอนวัยรุ่น เลิกกับแฟนคนแรกเพราะโดนนอกใจ ช่วงกำลังถ่ายละครเรื่องปริศนา เขาเป็นลูกครึ่ง เราไปปิ๊งเขาก่อนด้วย เห็นผ่านๆเขาหล่อมาก แอบกรี๊ดกับเพื่อน แต่ไม่รู้จักเขา ไม่เคยเจอสุดท้ายเขาได้เบอร์โทรเรา แล้วโทรมา คิดว่าเขาจริงหรอ ไม่ใช่มั้ง นึกว่าเพื่อนมาแกล้ง จนคุยกันไป เขาก็พูดชื่อ เราก็แบบใช่หรอ โดนแกล้งหรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ไหมว่าเราชอบ จนวันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน คุยกันประมาณเดือน จนมาเจอที่งานปาร์ตี้เพื่อน แล้วก็คบกันตามประสาเด็ก จับมือไปดูหนัง เขาขี้หึงมาก ห้ามมีเพื่อนผู้ชาย และด้วยรักครั้งแรกของเรา คิดว่าการคบคนมันเป็นแบบนี้นี่เอง เราก็เลยยอม เผยครั้งแรกปมเลิกดาราหนุ่มสุดเจ็บ นั่งร้องไห้ คบกันประมาณ 2 ปี แต่ว่า 8-9 เดือนสุดท้ายที่คบกันเป็นช่วงที่เทย่าย้ายไปอยู่อเมริกาแล้ว จบกันเพราะเขามีคนอื่น เทย่ากลับมาถ่ายละครที่ไทย นั่งทานข้าวกัน เขาไปเข้าห้องน้ำก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเครื่องเขาเป็นเสียงผู้หญิงเป็นฝรั่ง รู้ด้วยว่าเทย่าอยู่เมืองนอก โดยเทย่าอยากเคลียร์ให้จบ เพราะต้องบินกลับเมืองนอกไม่อยากดราม่า แต่ฝ่ายชายขอโทษ ยืนยันจะไม่ไปคุยไม่เจอกับผู้หญิงคนนั้นอีก จนวาเลนไทน์ฝ่ายชายโทรมาบอกว่าบังเอิญไปเจอผู้หญิงคนนั้น และพากลับมาบ้านด้วย สรุปก็เลยเลิกกัน ดีใจที่เขามาเล่าให้ฟัง อกหักครั้งแรกด้วย อยู่เมืองนอกนั่งร้องไห้